เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณเทพครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณเทพเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองเมื่อหลายปีก่อน ย้อนกลับไปนะครับ เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นในตอนที่คุณเทพเขารับจ้างรื้อถอนสถานที่แห่งหนึ่ง แนะนำตัวคุณเทพหน่อย คุณเทพเขาทำงานเป็นช่างรื้อถอนการก่อสร้างอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็ทำมาตั้งแต่อายุยังน้อยๆ เพราะว่าตัวเขาเองเรียนจบไม่สูง เขาว่าอย่างนั้นนะ เขาทำงานอาชีพนี้มาเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาเก็บประสบการณ์ แล้วก็รับงานเองไม่ได้เป็นลูกน้องใคร จนช่วงหนึ่งครับ มันเป็นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนัก เขาไม่ค่อยมีงานจ้างให้ไปรื้อถอนตึกเท่าไหร่ และเพราะเป็นแบบนี้เวลามีงานอะไรเข้ามาคุณเทพเขาก็จะรับไว้ก่อน เพราะว่านอกจากตัวเขาเองเขาก็ยังมีลูกน้องที่จำเป็นจะต้องรับผิดชอบชีวิตพวกเขาด้วย ในวันหนึ่งเฮียหัวหน้าคนงานที่แคมป์ก่อสร้างเขาก็โทรมาหาคุณเทพนะครับ เฮียคนนี้เนี่ยเหมือนกับว่ารู้จักแล้วก็ค้าขายกันมานาน เป็น partner แล้วก็ร่วมงานกันมาแล้วหลายครั้ง เฮียเขาบอกคุณเทพว่าเขาได้งานใหญ่มางานหนึ่ง มันคืองานรื้อถอนครับ แล้วเฮียเขาก็อยากจะให้คุณเทพเข้าไปดูหน้างานหน่อย ซึ่งไอสถานที่ที่ว่านี้มันเป็นคฤหาสน์เก่าของเศรษฐีพม่าคนหนึ่ง ที่ตอนนี้เขาไม่รู้นะว่าครอบครัวของเศรษฐีคนนี้เขาหายไปไหนกัน เขารับงานช่วงต่อมาจากนายจ้างอีกคนหนึ่งอีกที แต่ว่าเฮียเขาบอกว่าตัวเฮียเองลูกน้องก็ไม่ได้มีเยอะ แล้วก็ติดหน้างานอื่นด้วย เขาก็เลยอยากจะจ้างคุณเทพเป็นซับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับ คุณเทพเขาบอกว่าช่วงนั้นเขาไม่ค่อยมีงาน พองานเข้ามาแบบนี้เขาก็เลยตกลงรับงานไป มันไม่มีเหตุผลเลย ไม่มีเหตุผลอะไรแม้แต่อย่างเดียวที่ตัวเขาเองจะไม่รับงานนี้ โดยหลังจากที่คุณเทพได้รับบีฟจากเฮียเจ้าของเรียบร้อย คร่าวๆเลยก็คือมันคืองานรื้อถอนสิ่งก่อสร้างที่มีอยู่เนี่ยแหละ ทุกอย่างในพื้นที่นั้นเลยนะ เอาให้พื้นที่โล่งไปเลย ซึ่งแน่นอนครับ ไอ้งานรื้อถอนแบบนี้มันง่ายกว่างานก่อสร้างอยู่แล้ว แล้วก็ต้องมีวิศวกรคุม มีคนเซ็นรับรองอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมด ยิ่งถ้าไอ้อาคารที่จะรื้อถอนอยู่ใกล้ชุมชนนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย แต่ดีหน่อยไอ้หน้างานที่ว่านี้มันเป็นพื้นที่โล่งๆครับ เหมือนกับว่ามันเป็นคฤหาสน์ของเศรษฐีใช่ไหม พื้นที่โดยรอบเนี่ยมันก็เลยไม่มีชาวบ้านอยู่เลย คฤหาสน์แห่งนี้มันไม่ได้อยู่ท่ามกลางชุมชนครับ งานรื้อถอนที่ว่านี้มันก็เลยไม่ได้วุ่นวายนัก ยิ่งไปกว่านั้นก็คือหลังจากที่คุณเทพได้คุยกับเฮียที่หน้างาน ระยะเวลาการทำงานที่กำหนดมาให้นี่มันก็แปลก เพราะว่ามันยาวมาก คือเฮียเขาบอกว่าไอ้โปรเจกต์รื้อถอนคฤหาสน์นี้เนี่ยจะใช้เวลาหนึ่งปี ซึ่งไอ้ทีแรกที่คุณเทพได้ยินเขาก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมต้องใช้เวลานานขนาดนั้น เพราะว่าปกติถ้าบ้านธรรมดาทั่วไป ถ้าเงินพร้อมๆของพร้อมๆก็แค่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น แต่นี่หนึ่งปี เขาคิดอยู่นานครับจนกระทั่งไปถึงหน้างาน พอไปถึงหน้างานปุ๊บก็เออรู้แล้วล่ะทำไมมันใช้เวลานาน คือคฤหาสน์หลังนี้มันใหญ่โตมากคุณผู้ฟัง เฉพาะตัวพื้นที่คฤหาสน์อย่างเดียวนะ เกือบหนึ่งไร่เลย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่โดยรอบคฤหาสน์มันรกร้างมาก แทบจะไม่มีที่ว่างให้เดินเลย ทั้งป่าหญ้าที่ขึ้นรกรุงรังไปหมด แล้วภายในคฤหาสน์นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆยังอยู่แทบจะครบทุกอย่าง เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆยังอยู่ครบครับ แต่ว่าชิ้นเล็กๆเนี่ยหายหมดแล้ว หายที่ว่านี้น่าจะโดนขโมยไปครับ เฟอร์นิเจอร์ชิ้นเล็ก เครื่องใช้ไฟฟ้า ทุกอย่างไม่อยู่ อยู่เพียงแค่เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ที่มันเอาออกจากคฤหาสน์ลำบาก ดูไปดูมามันเหมือนกับว่าเจ้าของคฤหาสน์แห่งนี้น่าจะออกไปจากที่นี่แบบกระทันหัน คือออกไปแบบทิ้งข้าวของทุกอย่างไว้ที่เดิมหมดเลย ในครัวหรือว่าบนโต๊ะอาหารบางจุดมันยังมีจานข้าวอยู่บนนั้นเลยนะคุณผู้ฟัง มันคล้ายกับว่ากินค้างเอาไว้แล้วก็กินไม่หมดแล้วก็หายตัวไปเลย เออแปลกดีเหมือนกัน คุณเทพกับทีมงานเข้าไปเดินสำรวจพื้นที่โดยรอบครับ รวมถึงภายในคฤหาสน์ทุกห้องเลย กว่าจะเดินครบก็ใช้เวลาเกือบๆหนึ่งชั่วโมง เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องติ๊กเนาะคุณผู้ฟังเหมือนกับว่าต้องแบ่งงานให้ลูกน้องด้วย ไม่นานนักคุณเทพกับลูกน้องก็เริ่มวางแผนรื้อถอนกัน ไอ้วันที่เริ่มทำงานวันแรกตั้งแต่ที่คุณเทพเข้ามาที่คฤหาสน์แห่งนี้ตัวเขาเองก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ เขาบอกว่ามันเหมือนเขาเห็นมันมีเงาตะคุ่มตะคุ่มยืนอยู่ที่มุมอับต่างๆภายในคฤหาสน์อยู่ตลอดเวลา ซึ่งพอเห็นแบบนั้นเขาก็มีหันซ้ายหันขวาไปมอง แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรหรอก เพราะว่าหันไปมองแล้วมันก็ไม่มีอะไรจริงๆ ซึ่งแน่นอนครับ ไอ้วันที่เริ่มงานมันก็จำเป็นจะต้องขนย้ายของเข้ามาในตัวบ้านใช่ไหม การรื้อถอนมันต้องรื้อจากภายในก่อนครับ แล้วก็ค่อยรื้อภายนอก โดยไอ้ขณะที่คุณเทพกับลูกน้องขนของเข้ามาหน้างาน จู่ๆตัวเขาก็ได้ยินเสียงร้องตะโกนดังขึ้นมาจากชั้นบนของคฤหาสน์ เสียงที่ว่านี้มันเป็นเสียงของผู้ชายที่ตะโกนดังลั่น ผู้ชายคนนั้นเขาบอกว่าออกไปนะเว้ย อย่าเข้ามานะ พอพูดปุ๊บ เสียงมันดังขึ้นต่อเนื่อง ก่อนที่มันจะตามมาด้วยเสียงวิ่งตึงตัง แล้วก็มีคนวิ่งลงมาจากบันไดชั้นสอง คุณเทพที่เห็นแบบนั้นก็หันหน้าไปมองที่มาของเสียงนะครับ แล้วก็เห็นที่มาของเสียงคือคนงานคนหนึ่ง เป็นคนงานคนละทีมกับของคุณเทพนะ เขาวิ่งลงบันไดหน้าตาตื่นมา หน้าตาของเขาขาวซีดเหมือนกับคนตกใจกลัวสุดขีด แต่แล้วยังไม่ทันที่คนงานคนนั้นจะวิ่งลงมาสุดบันได เขาวิ่งมาถึงกลางบันไดประมาณครึ่งหนึ่งเท่านั้น แล้วเขาก็กระโดดบันไดลงมาเลย ซึ่งไอการกระโดดแบบนั้นครับ มันทำให้คนงานคนนั้นตกลงมานอนนิ่งอยู่ที่พื้นชั้นล่าง พอนอนนิ่งไปเขาก็ขยับปากพูด ทั้งๆที่ดวงตาของเขากรอกไปมา คนงานคนนั้นเขาพูดย้ำๆว่าออกไปนะ ออกไป พูดอยู่คำเดียวครับ เหมือนกับว่าเขาไม่มีสติอะไรแล้ว ซึ่งคุณเทพกับลูกน้องที่เห็นแบบนั้นก็พยายามรีบวิ่งเข้าไปช่วย พยายามถามคนงานคนนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่คุณเทพจะยกมือถือโทรหาเฮีย ซึ่งไม่นานนักเฮียเขาก็โทรแจ้งรถพยาบาลให้มารับคนงานคนนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นทุกอย่างภายในคฤหาสน์ก็กลับมาสงบอีกครั้ง ในเรื่องนี้เนี่ยมันหาคำตอบไม่ได้นะ เพราะว่าคนงานคนนั้นเขาก็ไม่ได้สติ จู่ๆเขาโดดลงมาจากชั้นสองทำไมก็ไม่รู้ ไม่มีเหตุผลเลย ซึ่งไอ้จากเหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ฟัง มันเรียกได้ว่าแค่วันแรกที่เริ่มงานก็มีเรื่องทำให้ขวัญเสียกันแล้ว โดยหลังจากที่เหตุการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้น คุณเทพเองก็สั่งลูกน้องให้ลงมือทำงานกันอีกครั้ง แต่ทำไปได้พักหนึ่ง น้องคนงานอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนกับคนงานที่กระโดดลงมาจากชั้นสองเมื่อกี้นี้เขาก็เดินเข้ามาหาคุณเทพ พร้อมกับเล่าให้คุณเทพฟัง น้องเขาบอกว่าเมื่อกี้เขาเห็นเพื่อนของเขาเข้าไปในห้องนอนใหญ่บนชั้นสองเกือบสิบนาทีได้ แต่แล้วจู่ๆเพื่อนของเขาก็วิ่งหน้าตาตื่นร้องโวยวายออกมาจากห้องห้องนั้น เขาไม่รู้นะว่าเพื่อนเขาไปเจออะไรในห้องนั้นมา ซึ่งพอคุณเทพได้ฟังแบบนั้นตัวเขาเองก็นึกสงสัยขึ้นมาครับ เขาตัดสินใจเดินมุ่งตรงไปที่ห้องนอนใหญ่ของคฤหาสน์ โดยทันทีที่เขาเปิดประตูเข้าห้องไป คุณเทพก็ได้กลิ่นเหมือนว่ามันเป็นกลิ่นโคโลนของผู้ชาย กลิ่นมันฉุนเหมือนกับว่าเพิ่งมีคนฉีดโคโลนที่ว่านี้ แล้วมันก็แปลกนะ คุณผู้ฟังลองคิดดูสิ ไอ้กลิ่นแบบนั้นเนี่ยมันจะอยู่ในคฤหาสน์ร้างแบบนี้ได้ยังไง คฤหาสน์ร้างที่ไม่มีคนอยู่มาเป็นปีๆแบบนี้มันน่าจะมีแต่กลิ่นอับสิ จู่ๆมันจะมีกลิ่นน้ำหอมของโคโลนผู้ชายได้ยังไง คุณเทพเขาไม่รอช้าครับ เขารีบเดินตรงไปที่กลางห้อง ก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงคนพูดซุบซิบกันไปซุบซิบกันมาดังมาจากฝั่งตู้เสื้อผ้าข้างเตียงนอน เขาหันขวาไปดูแต่มันก็ไม่มีอะไรนะ แต่แล้วจู่ๆเสียงซุบซิบที่เขาได้ยินเมื่อกี้เนี่ยมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆจนเขาได้ยินเป็นเสียงพูดคุยกัน คุณเทพเขาจับใจความได้อย่างหนึ่ง คำคำนั้นมันพูดว่ามาทางนี้มาทางนี้ มันเป็นคำพูดของผู้ชายคนหนึ่งที่ดังซ้ำๆ สามสี่ รอบได้ คุณเทพหันขวาไปแล้วก็ค่อยๆเดินก้าวเท้าไปที่ตู้เสื้อผ้า ก่อนที่เขาจะเห็นว่าที่ตรงพื้นหน้าตู้ มันมีร่างของผู้ชายคนหนึ่งกำลังนอนอยู่ โดยไอ้ร่างที่ว่านี้มันก็มีเพียงแค่ท่อนบนเท่านั้น คุณเทพตกใจกับภาพที่เห็นมากครับ เขายืนช็อกขาแข็งแบบก้าวเท้าไม่ออก โดยที่เสี้ยววินาทีหลังจากนั้น ร่างของผู้ชายที่หน้าตู้ก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองคุณเทพ ก่อนที่เขาจะจ้องตาเขม็ง แล้วก็ส่งเสียงร้องออกมาว่ามึงมาทางนี้ มึงมาทางนี้ เท่านั้นแหละครับ ทันทีที่เสียงร้องของผู้ชายตรงหน้าเขาร้องดังขึ้นมา คุณเทพเองก็ร้องตะโกนออกมาเสียงดังด้วยความกลัวแบบสุดขีด ก่อนที่เขาจะรีบวิ่งออกจากห้องนอนห้องนั้นออกไปนอกตัวอาคาร โดยที่ไม่นานนัก คนงานคนอื่นๆก็รีบวิ่งตามคุณเทพออกมาจากคฤหาสน์ คุณเทพเขาบอกผมนะ ว่าไอ้ภาพของชายครึ่งท่อนที่นอนกระตุกอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าและตาเหลือกเนี่ย ภาพมันติดตามมากๆ เขาจำได้ดี จำได้จนถึงทุกวันนี้เลยด้วย หลังจากที่คุณเทพพอเริ่มตั้งสติได้ตัวเขาก็พยายามเล่าเรื่องให้คนงานคนอื่นฟัง บอกลูกน้องให้ระวังตัวนั่นแหละ ซึ่งลูกน้องหลายคนเขาก็พูดนะว่าไอ้คฤหาสน์แห่งนี้มันมีอะไรแปลกๆก็ไม่รู้ พวกเขารู้สึกว่าเขาทำงานกันได้ลำบากมาก ดูท่าแล้วมันจะมีแต่ปัญหา แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับ คุณเทพเขาบอกลูกน้องไปว่าทำยังไงได้ก็รับงานมาแล้ว เงินมัดจำก็เอามาแล้วจ่ายให้ทุกคนเราด้วย เพราะแบบนี้นั่นแหละ ตัวเขาก็เลยจำเป็นจะต้องทำงานต่อ หลังจากคุยเสร็จ คุณเทพก็เดินกลับมาที่รถนะ มาเอาอุปกรณ์ทำงานเพิ่มเติม แต่ในจังหวะที่เขากำลังเดินเดินไปอยู่ ตัวเขาก็เห็นว่ามันมีใครบางคนกำลังนั่งยองๆคุ้ยหาอะไรบางอย่างอยู่ที่ป่าหญ้ารกร้างข้างคฤหาสน์ คุณเทพเดินตรงเข้าไปดูแล้วก็สังเกตว่าคนคนนั้นเขาคือใคร ท่าทางของเขาดูกำลังคุ้ยถุงขยะสีดำตรงหน้าอย่างร้อนรน คุณเทพตัดสินใจร้องเรียกออกไปนะครับว่านั่นใคร ใครอยู่ตรงนั้นทำอะไรอยู่ ซึ่งถึงแม้ว่าช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงกลางวันแสกๆแดดเปรี้ยงเลย แต่ทันทีที่คุณเทพทักไปแบบนั้น ตัวเขาก็รู้สึกเย็นวาบขึ้นมาที่ต้นคอ ขนลุกชันไปหมด และยังไม่ทันที่เขาจะได้ก้าวเท้าเข้าไปใกล้คนคนนั้นมากกว่านี้ จู่ๆคนนั้นก็หันหน้าควับมามองทางที่คุณเทพกำลังยืนอยู่ และที่สำคัญเลยก็คือ ใบหน้าของคนที่กำลังนั่งยองๆคนนั้นมันมีหน้าตาคล้ายกับตัวคุณเทพเอง พอสายตาของทั้งสองคนประสานกัน ตัวคุณเทพก็ตกใจจนพังงะเดินถอยหลังออกมา ก่อนที่ตัวเขาจะสังเกตเห็นว่าในถุงดำที่คนคนนั้นกำลังคุ้ยอยู่ มันมีแต่เศษซากของขี้เถ้าอะไรก็ไม่รู้คล้ายกับขี้เถ้าของผงกระดาษ คุณเทพยืนมองชายคนนั้นด้วยความงุนงง ก่อนที่ชายคนนั้นเขาจะลุกพรวดขึ้นมาจากพื้น แล้วก็วิ่งหายเข้าป่าหญ้ารกร้างข้างคฤหาสน์ไปเลย คุณเทพเขาบอกผมนะว่าใจหนึ่งเขาก็กลัว แต่อีกใจหนึ่งเขาก็ไม่เข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เขาเห็นมันคืออะไรกันแน่ ทำไมชายคนนี้ถึงมีหน้าตาคล้ายกับเขาขนาดนี้ ด้วยความอยากรู้เนี่ยแหละครับ ตัวเขาเองก็เลยทำใจดีสู้เสือ ค่อยๆเดินตามชายคนนั้นไป แต่ก็เดินไปได้ไม่ไกลหรอก พอเดินเข้าป่าหญ้าไปนิดเดียวคุณเทพก็เห็น มันมีเหมือนกับว่ามันเป็นหลุมดินขนาดใหญ่หลายจุดที่ถูกขุดดินขึ้นมา คุณเทพเดินเข้าไปใกล้ๆหลุมนั้น แล้วก็พยายามมอง จากสายตาที่มองลงไปคือมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ เป็นหลุมดินเปล่าๆ ความลึกประมาณสองเมตรได้ และไอ้ดินที่ถูกขุดขึ้นมาก็น่าจะเป็นดินใหม่ด้วย เพราะว่าต้นหญ้าที่มันขึ้นกองดินมันก็ขึ้นได้ไม่เยอะ เหมือนกับว่าเวลาเพิ่งจะผ่านไปได้ไม่นาน และด้วยความที่ตัวเขาเองก็หาคำตอบกับไอ้หลุมที่ว่านี้ไม่ได้ อีกทั้งลูกน้องที่หน้างานยังโทรตามอีก คือลูกน้องเขาเจอปัญหาหน้างานนะครับ เขาก็เลยโทรตามคุณเทพว่าจะเอายังไงดี ตัวเขาเองก็เลยจำเป็นจะต้องเดินออกมาจากจุดจุดนั้นเพื่อกลับไปสั่งงานลูกน้องที่หน้างาน ไม่นานนัก พอคุณเทพเดินกลับเข้าไปในคฤหาสน์ ตัวเขาก็สั่งงานลูกน้องให้ทำงานต่อ จนกระทั่งเวลามันล่วงเลยผ่านไปจนถึงช่วงมืด พอเริ่มค่ำ คนงานทีมอื่นเขาก็เลิกงาน โดยที่ทีมงานทั้งหมดที่ทำงานในคฤหาสน์ก็จะตั้งแคมป์อยู่ในพื้นที่ของคฤหาสน์นะครับ ตั้งอยู่ด้านหน้าคฤหาสน์ ต่างคนต่างทำแคมป์ของตัวเอง รวมถึงทีมงานของคุณเทพด้วย ซึ่งพอเขาเห็นคนงานกลุ่มอื่นเลิกงานแล้ว คุณเทพก็เลยสั่งลูกน้องว่าถ้าอย่างนั้นวันนี้พอเท่านี้เถอะ ซึ่งหลังจากที่เขาสั่งให้ลูกน้องเลิกงาน ทุกคนก็กลับมาที่แคมป์ก่อนที่จะเก็บของแล้วก็เตรียมตัวพักผ่อน ในคืนนั้นทุกคนในทีมเขานอนรวมกันในแคมป์นะครับด้วยความที่พื้นที่ตั้งคฤหาสน์เนี่ยมันอยู่ไม่ไกลมาก ถ้านอนในคฤหาสน์มันก็จะง่ายต่อการตื่นขึ้นมาทำงานมากกว่าไปนอนในเมืองและปกติทั่วไปถ้ามันไม่ใช่หน้างานที่มันไม่มีพื้นที่จริงๆอะนะคุณเทพเขาบอกผมว่าเป็นไปได้น้อยมากครับที่เขากับลูกน้องจะนอนในตัวเมือง ในคืนวันนั้นด้วยความที่คุณเทพเองก็เจอเรื่องหนักหน่วงมาแล้วทั้งวันตัวเขาก็เลยนอนไม่ค่อยหลับนอนกระสับกระส่ายพลิกตัวไปมาอยู่พักใหญ่ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจลุกขึ้นมาจากที่นอนและตรงออกไปยืนปลดเบาที่ป่าข้างๆแคมป์งาน โดยในระหว่างที่คุณเทพกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่ตัวเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามันเป็นเสียงของคนกำลังเดินเข้ามาใกล้ๆเสียงที่ได้ยินมันเป็นเสียงหญ้าเคลื่อนไหวดังสวบสาบ ซึ่งทันทีที่คุณเทพหันหน้ามองไปทางต้นเสียงคุณเทพก็เห็นภาพที่ทำให้ตัวเขาช็อกจนตาค้างเพราะว่าภาพด้านหน้ามันเป็นภาพของผู้ชายร่างใหญ่ครึ่งท่อนคนเดิมที่คุณเทพเคยเจอในห้องนอนของคฤหาสน์แห่งนี้เมื่อตอนกลางวัน ชายคนนั้นกำลังใช้มือทั้งสองข้างไถไปมากับพื้นหญ้าพยายามลากร่างครึ่งท่อนของตัวเองให้คลานเข้ามาใกล้คุณเทพมากขึ้นเรื่อยๆ พอเห็นแบบนั้นเขาก็ร้องตะโกนออกมาด้วยความตกใจอีกครั้งแล้วก็วิ่งออกจากจุดจุดนั้นไปยังแคมป์คนงานทันที ซึ่งไอ้จังหวะที่เขากำลังเลี้ยวเข้าแคมป์คุณเทพก็เงยหน้าขึ้นไปมองเห็นตัวคฤหาสน์ที่ตั้งอยู่ไกลออกไปไม่มากนัก เขาเห็นว่าคฤหาสน์แห่งนั้นทั้งหลังสว่างวาบขึ้นมาเหมือนกับว่ามันถูกเปิดไฟทุกดวงจากด้านใน ยิ่งไปกว่านั้นก็คือในคฤหาสน์คุณเทพเห็นเงาของคนยืนอยู่เต็มหน้าต่างทุกบานของคฤหาสน์ไปหมดเลย ลักษณะของคนในคฤหาสน์เนี่ยเป็นลักษณะของคนที่ยืนนิ่งๆแล้วก็ยืนจ้องมองพร้อมกับแสยะยิ้มมาทางคุณเทพ ใบหน้าของคนทุกคนในคฤหาสน์มีใบหน้าเหมือนกัน ใบหน้าพวกนั้นคือใบหน้าของคุณเทพ ไม่ว่าร่างของคนที่หน้าต่างบานไหนของคฤหาสน์จะเป็นผู้หญิงผู้ชายใบหน้าของทุกคนจะเป็นใบหน้าของคุณเทพหมดเลย ภาพที่เห็นมันเป็นภาพที่ชวนสยองแล้วก็น่ากลัวมากๆ คุณเทพเขาวิ่งด้วยความตกใจก่อนจะรีบมุดเข้าแคมป์งานยกผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงทันทีเขานอนตัวสั่นทั้งๆที่ลูกน้องรอบตัวก็พยายามถาม เขาถามว่าพี่ไปทำอะไรมาไปเจออะไรมาทำไมนอนตัวสั่นแบบนี้ ซึ่งในตอนนั้นคุณเทพเองก็ไม่มีอารมณ์จะพูดแล้วครับตัวเขากลัวพูดไม่ออกเขาได้แต่นอนตัวสั่นจนกระทั่งเขาพลอยหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ไม่นานนักซึ่งพอคุณเทพเขารู้สึกตัวอีกทีนึง เช้าวันใหม่มันก็มาถึงแล้ว เขาตื่นขึ้นมาเพราะว่าเขาได้ยินเสียงของใครบางคนตะโกนออกมาจากนอกแคมป์นะครับ พอคุณเทพเขาลืมตาขึ้นมาเขาก็ไม่เจอลูกน้องคนไหนอยู่ในแคมป์แล้ว เหมือนกับว่ามันเลยเวลางานแล้วครับ พอได้เวลางานปุ๊บคนงานเขาจะออกไปทำงานโดยอัตโนมัติไม่ต้องรอให้ใครเรียก ซึ่งพอคุณเทพเขาได้ยินเสียงเรียกเขาก็เดินออกนอกแคมป์ไปแล้วก็เห็นว่าคนงานหลายคนกำลังยืนมุงดูอะไรบางอย่างอยู่ที่หน้าคฤหาสน์ ตัวเขาเดินเข้าไปร่วมวงแล้วก็ชะเง้อเข้าไปดู แล้วก็เห็นว่ามันมีคนงานคนหนึ่งในทีมกำลังนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่กับพื้นหญ้า คนงานคนนั้นเขาร้องตะโกนโหยหวน ก่อนที่ตัวคุณเทพจะถามคนงานคนอื่นๆที่อยู่ในเหตุการณ์ แล้วก็ได้ความว่าเมื่อเช้าตรู่ น่าจะประมาณตีห้ากว่าๆเกือบจะหกโมงเนี่ยแหละ คือท้องฟ้ามันเริ่มจะเป็นเช้าวันใหม่แล้วครับ คนงานคนนั้นเขาเห็นคนงานคนที่กำลังนอนดิ้นอยู่เดินออกจากแคมป์ไป แล้วก็มุ่งตรงไปยังคฤหาสน์ ในมือของเขาถือค้อนไปด้วย ก่อนที่คนงานคนนั้นจะหายเข้าไปในคฤหาสน์นานประมาณครึ่งชั่วโมง ซึ่งคนงานคนที่เห็นเนี่ยเขาก็เริ่มสงสัยนะ ว่าไอ้คนงานคนนี้เขาเข้าไปในคฤหาสน์ทำไม ยังไม่ทันจะถึงเวลาเริ่มงานเลย ข้าวปลาก็ยังไม่ได้กิน โดยทันทีที่คนงานคนที่ว่านี้เขาตัดสินใจเดินตามเพื่อนเข้าไปดู ยังไม่ทันจะเข้าไปในตัวคฤหาสน์เลย คนงานคนที่ถือค้อนก่อนหน้าเขาก็วิ่งพรวดออกมาจากคฤหาสน์ สภาพของเขาในตอนนั้นก็คือที่หัวของเขามีเลือดไหลโชกออกมา พร้อมกับมีรอยยุบอยู่ที่หัว ก่อนที่เขาจะวิ่งมาล้มลงอยู่ที่หน้าคฤหาสน์ แล้วก็นอนดิ้นทุรนทุรายอยู่บนพื้นแบบที่เห็นเนี่ยแหละ คนงานหลายคนเขาเริ่มพูดกันนะครับว่ามันเป็นเพราะว่าคฤหาสน์หลังนี้มันมีอาถรรพ์ ใครที่พยายามเข้าไปทุบหรือว่าไปรื้อมักจะมีการเจ็บตัวหรือว่าถึงชีวิตกันทุกคน ซึ่งคุณเทพเองที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็มานั่งนึกย้อนดู คือมันก็เป็นอย่างที่คนอื่นเขาพูดกันจริงๆนั่นแหละ ตัวเขาก็เลยตัดสินใจโทรหาเฮียที่เป็นคนรับงานนี้มา แล้วเขาก็เล่าให้เฮียแกฟังคร่าวๆว่าคฤหาสน์นี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ หน้างานเขากับลูกน้องเจอแบบนี้แบบนี้ โดยที่เขาถามคำถามปิดท้ายไปว่าไอ้คฤหาสน์แห่งนี้มันมีอะไรกันแน่ เฮียรู้หรือเปล่า ถ้ารู้ก็บอกผมหน่อย คือเขาคะยั้นคะยออยู่นานครับ จนเฮียยอมเล่าให้ฟัง ว่าเฮียเองก็ได้รับจ้างมาอีกทีนึง โดยคนที่เฮียรับเงินมาน่าจะเป็นลูกน้องเก่าของเจ้าของคฤหาสน์คนนี้ เจ้าของคฤหาสน์อย่างที่บอกไปตามชื่อคลิปวิดีโอเลย เขาเป็นเศรษฐีพม่าครับที่ได้ภรรยาเป็นคนเมืองพล ซึ่งเศรษฐีกับครอบครัวเขาก็เสียชีวิตไปได้ประมาณสามปีก่อน จากการที่ถูกคอตก.โดนปลิดชีวิตนั่นแหละคุณผู้ฟัง โดยเขาเล่ากันปากต่อปากนะ เขาว่าคนที่ลงมือเนี่ยเป็นอริจากทางพม่าเหมือนกันที่ส่งคนมาล้างบางเศรษฐีคนนี้ถึงเมืองไทย โดยที่ตอนลงมือไม่มีใครในบ้านรอดชีวิตเลยนะครับ ทั้งเศรษฐี ทั้งภรรยา ทั้งลูก ทั้งหลาน ทั้งแม่บ้านคนสวนโดนหมดเลย เสียชีวิตในบ้านหมดเลย ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเขาว่ากันว่านะ ร่างของเศรษฐีเนี่ยถูกเมคชัวร์โดยการเอาไปนั่งยางแล้วก็ใช้ไฟเผา ซึ่งไอ้ตรงจุดนี้คุณเทพเขาบอกผมนะ ว่ามันอาจจะเป็นที่มาของถุงดำปริศนาที่มันมีเศษขี้เถ้าในนั้น ที่คุณเทพเห็นคนคนนั้นกำลังนั่งคุยอยู่ ตรงนี้เขาคิดเองเออเองแล้วก็เล่าให้ผมฟังนะ เขาไม่ได้ยืนยันนะครับเรื่องนี้ ส่วนไอ้เรื่องหลุมที่อยู่ข้างบ้านเศรษฐี ตรงนั้นเป็นฝีมือของชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่เขาฟังมาจากไหนก็ไม่รู้ ว่าเศรษฐีคนนี้เขาฝังสมบัติอยู่ข้างบ้าน ชาวบ้านก็เลยแอบเข้ามาในรั้วแล้วก็ขุดหาใหญ่เลย แต่มันก็ไม่มีอะไรหรอกครับคุณผู้ฟัง ใครจะไปฝังสมบัติอยู่ในดินจริงไหม ธนาคงธนาคารอะไรก็มีสมัยนี้ มันก็เหมือนกับว่าชาวบ้านพวกนั้นน่าจะเหนื่อยฟรีแหละ เพราะว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าเท่านั้น ซึ่งหลังจากที่คุณเทพได้ฟังแบบนี้เขาก็ถึงบางอ้อเลย เข้าใจเฮียแกนะครับ แล้วก็รู้สึกโมโหด้วย คุณเทพเขาก็เลยบอกเฮียแกไปว่าถ้าอย่างนั้นเขาขอคืนมัดจำแล้วกัน เขากับลูกน้องทำงานต่อไปไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามาทำงานแค่ไม่กี่วัน ลูกน้องคนหนึ่งดันเจออาถรรพ์เล่นงานแล้วก็เจ็บหนัก หัวปูดไปเลย แล้วต้องไปเย็บตั้งหลายเข็ม โดยหลังจากที่คุณเทพยกเลิกงานกับเฮียแกแล้ว คุณเทพก็พาคนงานออกมาจากที่นั่นเลยนะครับ โดยที่ไอ้คฤหาสน์หลังนี้ผมเองก็ไม่รู้นะว่าปัจจุบันยังอยู่หรือเปล่า แต่คุณเทพเขาบอกผมว่าคนรับงานต่อจากเขาเนี่ยเป็นบริษัทใหญ่ เป็นบริษัทใหญ่จากกรุงเทพน่าจะทำได้แหละ เพราะว่าเขาใช้เครื่องมือหนัก เครื่องมือหนักที่ว่านี้มันจะเป็นพวกรถแยกรถอะไรพวกนี้ครับคุณผู้ฟัง คือทำลายโครงสร้างไปเลย ไม่เหมือนกับงานที่ราคาย่อมเยาแบบที่คุณเทพทำ แบบที่คุณเทพทำอ่ะคือเขาจะค่อยๆรื้อจากภายในก่อนครับ แต่ถ้าบริษัทใหญ่ๆที่ต้องจ่ายเงินหนาๆนะ แบบนั้นเขาจะใช้เครื่องมือหนักเข้าหน้างาน ยิ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ใกล้ชุมชนนี่ยิ่งสบายใหญ่ ถ้าเงินถึงคฤหาสน์ก็พังราบเป็นหน้ากองภายในเวลาไม่ถึงเดือน ซึ่งไอ้เรื่องราวทั้งหมดที่คุณเทพเจอมา ตัวเขาก็ยืนยันแล้วก็มั่นใจกับผมนะครับ ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น มันน่าจะเป็นอาถรรพ์ของคฤหาสน์ร้างเศรษฐีพม่าแห่งนี้แน่นอน ถ้าถามผมเกี่ยวกับเรื่องราวนี้นะครับคุณผู้ฟัง ผมคิดว่าถ้ามีผีจริงๆอะนะ มันน่าจะเป็นไปได้ครับที่บ้านมีอาถรรพ์ เพราะว่าจากเรื่องเล่าที่คุณเทพเขารู้มา คนที่เสียชีวิตในคฤหาสน์หลังนี้เนี่ยไม่ใช่แค่หน่วยคนนะครับคุณผู้ฟัง เขาว่ากันว่าอาจจะหลักสิบคนเลย เพราะว่าคฤหาสน์มันใหญ่มากครับ เศรษฐีคนนี้เขาทำเหมืองหยกมั้งใช่ไหมไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เห็นคุณเทพเขาแว่วๆมาเหมือนกัน เกี่ยวกับอัญมณีนั่นแหละครับ ทำเหมืองหยกหรือว่าซื้อขายหยกเนี่ยแหละ แล้วก็มีภรรยาเป็นคนเมืองพล ท้ายที่สุดโดนอลิมาตามเก็บถึงในเมืองไทย และตามเก็บนี่ก็คือรื้อรากถอนโคนกันไปเลยนะ ทั้งญาติโกโหติกาที่อยู่บ้านเดียวกัน คนสวนลูกหลานแม่บ้านอะไรโดนหมดเลย เสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังนั้นนั่นแหละครับ แต่ว่าหนักหน่อยนั่นก็คือเศรษฐี เศรษฐีนี่ไม่พบร่างแล้วนะ พบอีกทีหนึ่งก็คือเป็นตอตะโกไปแล้ว เหมือนกับว่าคนที่เขาลงมือเนี่ยเขาจ้างคนที่มืออาชีพจริงๆ แล้วก็แค้นจริงๆ พอแค้นจริงๆเขาก็อยากจะแบบทำให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้วก็เมคชัวร์ เขาก็เลยเผาไปเลย โอ้โห โหดเหี้ยมจริงๆนะคุณผู้ฟัง แต่ว่าร่างของคนอื่นๆไม่รู้นะครับว่าอยู่ไหน เพราะว่าเรื่องราวนี้ที่คุณเทพฟังมาเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าคนอื่นๆที่เสียชีวิตโดนเผาไปด้วยหรือเปล่า หรือไม่ก็โดนฝัง หรือไม่ก็โดนทำลายร่างอะไรก็ว่ากันไป ตรงนี้ผมไม่รู้นะฮะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วย และคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณเทพ ตัวคุณเองคิดว่าการที่คุณเทพกับลูกน้องเจอเรื่องราวแปลกๆที่คฤหาสน์แห่งนี้ คุณคิดว่ามันเป็นเพราะว่าอาถรรพ์แรงแค้นของเจ้าของคฤหาสน์จริงๆหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ หนึ่งร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ